เดี๋ยวก็ใช้ตัวโปรแกรม Factory IO โอเคหรือจะเป็นโปรแกรมต่อกับอุปกรณ์ทางอ่าโรงงาน ก็คือ พี แอล ซี แล้วก็เอ่อมาดูที่ scene ก็จะมี My Scene แล้วก็ Scene My Scene ก็คือ scene ที่เราสร้างไป ต่อไป scene ก็เหมือน template ว่าแต่ละระบบมีอะไรบ้าง เราก็จะลองใช้ Queue of Item ก็คือโหลดกับ unload สามกล่องไปที่ conveyor ว่าเรามาคลิกนะก็จะมี conveyor มี emitter ตัวนี้ก็คือตัวปล่อยกล่องออกมา ก็จะมี remover ก็คือเอากล่องออกจาก scene มี sensor item ready ก็คือเซนเซอร์วัดว่ามีกล่องหรือเปล่า ก็จะมี entry conveyor ก็คือ conveyor ตรงนี้ มีเซนเซอร์ตรงนี้ผ่าน conveyor ตัวที่สอง แล้วก็มีเซนเซอร์ตัวสุดท้ายก่อนถึงปลายทางโอเคนี่ก็คือ scene ของเรา เราสามารถเอาอะไรมาใส่เองก็ได้ อันนี้ก็ได้ มีให้เลือกเยอะแยะโอเคเราเราดูที่ไฟล์แล้วก็ driver ก็คือเอ่ออุปกรณ์ในการควบคุมก็จะมีหลาย ๆ แบบ มีส่วนมากก็จะเป็นพวก พี แอล ซี เอ่อใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์อ่า Modbus TCP ก็คือเป็นโปรโตคอลการ communicate เนาะจะใช้ ไอ พี เป็นหนึ่งเก้าสองมีเอ่อมี address แล้วก็มี ไอ พี มีขา input input ก็คือพวกเซนเซอร์ที่ได้มา มีมีศูนย์หนึ่งสอง item ready at entry exit ก็ตามนี้ ต่อไป coil ก็คือ output output ก็จะเป็นมอเตอร์ของ conveyor buffer conveyor ก็เดี๋ยวมาตั้งค่า configuration ก่อนโหมดอันนี้ก็เป็น default มาอยู่แล้ว มีพอร์ต ก็เปลี่ยน ไอ พี ได้โอเคคอยศูนย์อ่าคอยที่หนึ่งเป็น remover ละกันโอเคก็อ่ามันมีสี่ตัว เราจะไปเพิ่มตัวคอยนี่ digital output จากสองเราเพิ่มเป็นสี่ โอเคก็ได้สี่อันมาก็จะมี อันนี้เราสามารถแก้ใหม่ได้แล้วแต่เรา ก็ buffer ซึ่งมันจะสอดคล้องกับไอตัวในใน workspace เราแต่ละเลข ก็เดี๋ยว มาที่ตัว โค้ดของเรา ก็จะมีตั้งการตั้งค่าของ Odoo นี้ก็จะมี การตั้งค่าพอร์ตของ Factory IO ก็จะมี Input นี้ใส่เรากำหนดชื่อเฉยๆเพราะว่าตัวฟังก์ชันจะใช้แค่ศูนย์หนึ่งสอง ก็มี Output อะนี่คือเราเชื่อมต่อ โอเคต่อไปก็จะเป็น library ที่ใช้เชื่อมต่อ T เอ่อ ที ซี พี ก็จะเป็น Modbus TCP Client แล้วก็เชื่อมต่อ Database ก็ใช้ เอ็ก เอ็ม แอล อาร์ พี ซี ธรรมดา โอเค import library เข้ามาก่อนอ่าจากนั้น ก็จะลองเชื่อมต่อ เอ่อ Factory IO เข้ากับ อ่าตัวโค้ดเรา ก็เอ่อใช้ ไอ พี address write coil ก็คือ เอ่อกำหนด ตัว output ใน Factory IO ก็คือ entry conveyor เราจะให้ input เป็น read discrete input ก็คือ มาดูมาดูตัว doc ก็ได้ read discrete input ก็คืออ่านค่า อ่า input มันก็จะมี address address ก็คือ ตัวบิตที่ต้องการอ่านเป็นค่าเริ่มต้นเขาคืออ่านกี่ตัว ก็จะคล้ายๆ index อย่างอันนี้เรา address เริ่มที่ศูนย์เข้าไปห้า แปลว่า เราอ่านทั้งหมดศูนย์ถึงสี่ สี่ก็คือ เราอ่าน นี่สี่ตัว ที่เป็นอ่า input แล้วก็เซนเซอร์ก็จะเป็น detect อ่า ก็จะได้สถานะเซนเซอร์ออกมาเสร็จ write conveyor อ่า entry conveyor ก็ตอนแรก write เป็น true ก็คือให้มันติด จากนั้น อ่า sleep ไปสองวิก็ให้มันปิด โอเคเมื่อ run code ปุ๊บ อะโอเค ใช้ได้ก็สีเขียวติด เราจะเชื่อมต่อกับตัว Odoo ก็ อันนี้เป็นการล็อกอินเอ่อเป็นต่อของ Odoo มี ยู ไอ ดี เรื่องของตัวสีเขียว ก็อ่ะมาเริ่มที่ในการ search อ่าเมื่อกี้เนาะมันจะมีโดเมน มี ไอ ดี อ่าก็เดี๋ยวเริ่มที่อ่า search list ก่อน มันเป็น method ของตัว Odoo ก็มันในความหมายของ เอส คิว แอล ก็คือ select from where นั่นแหละซึ่ง select ก็คือ select field อะไรบ้างที่เราต้องการ เราก็จะมาเขียนในนี้ field เรากำหนดอันนี้อ่าจากนั้น from from ถ้าใน เอส คิว แอล ก็คือ from ตัว production แล้วก็เราต้องการมี name มี product ไอ ดี ซึ่งตัว product ไอ ดี กับตัว name เนี้ยมันจะอยู่คนละ table กันต้องมา join กันก่อน join ผ่าน product product กับ product name product ที่ product template product template มันจะมี ไอ ดี มี product quality มาจอยก็ได้ from มา where state input ที่เป็นเอ่อตัว manufacturing process เนี้ยมัน confirm กด confirm ไปแล้วหรือยัง ซึ่งตัวไหนล่ะ ตัวที่มีชื่อว่าส่งก็ก็จะมาดูที่โดเมนได้ ก็คือ state ที่ confirm กับกำลัง progress อยู่ที่เป็น product ไอ ดี name ที่ชื่อว่า soap ซึ่งถ้าในอ่า Odoo ไม่ไม่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนภาษาอะไรอย่างนี้เดี๋ยว Odoo เขาจะ convert มาเป็นอ่า syntax เอส คิว แอล ให้เออหลังจากนั้นโอเคอันนี้เราต้องการตัว product นู่นนั่นนี่มาแล้ว เราก็ใช้อ่าสิ่งที่เราได้มา query หาใบสั่งผลิตสินค้าคืออะไร product name จำนวน target สถานะตอนนี้เป็นอะไรเป็น confirm เป็น progress หรือเป็นอะไรปึ๊บ run ก็จะไป query ตัว database เดี๋ยว Odoo ให้เรามีมีสบู่ที่เป็นมะกรูดอยู่หนึ่งร้อยชิ้น มีคำสั่งผลิตเป็นเบอร์ที่ยี่สิบสองต่อไป Control Factory IO ด้วย Odoo ก็คือสมมติว่าเรามีคำสั่งผลิตเนาะอยู่ใน Factory Order มีอันนี้อ่ะยี่สิบสอง อ่าอันนี้ก็คือคำสั่งเรา confirm ไปแล้วรอการผลิต เราจะกดเอ่อกดตรงนี้เพื่อให้ มันส่งสัญญาณไปหา Factory IO ในฝั่งที่เป็นโรงงาน เราจะนับว่าเอ่อ กล่องรางเนี้ยมันผ่านไปแล้วกี่อันกี่อัน โดยการที่เราจะ ใช้ตัวนี้ add entry ก็คือ default มันจะต้องเป็นศูนย์ ก็คือไม่มีอะไรกล่องผ่าน พอมัน detect กล่องได้ปุ๊บ มันก็จะคิดไว้ก่อนว่า detect ได้ เสร็จปุ๊บพอกล่องมันออกไป พอมัน write down กลับมาเป็น default ที่ไม่มีกล่อง มันจะนับหนึ่งครั้ง อ่าโอเคก็คือตอนแรกไม่มีกล่อง แล้วก็มีกล่อง มีกล่องก็ยังไม่นับ แต่ว่าถ้าพอมีกล่องเปิดเปลี่ยนเป็นไม่มีกล่องก็จะนับ อ่ะ ก็ตอนแรกอ่ะเปิดเครื่องก่อน เปิดทุกอย่าง เป็น true ให้หมด หลังจากนั้นจะเป็น loop loop โดย R R cat sensor ถ้า sensor อ่านได้ แล้วเซนเซอร์มัน เอ่อเคยอ่านไปได้มาก่อนแล้วก็อ่านได้ แล้วก็กลับมาอ่านไม่ได้ มันก็จะ current count บวกหนึ่ง เนื่องจากเอ่อตัว Odoo มันเป็น เอ่อระบบที่สั่งเป็น request เท่านั้น มันจะไม่มี อ่า process ข้างใน เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำงานแบบ multi thread พอเราทำงาน multi thread ก็ต้องใส่ delay ให้ thread หน่อย เดี๋ยวมันทำงานซับทับซ้อนกัน หลังจากนั้นพอมันจบการผลิตมันก็จะออกจาก loop แล้วก็ปิดเครื่อง เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการ query database query ในการทำอะไร method คือ write write ไปที่ อ่าอันนี้ table เดิม อ่าเข้าไปเอาข้อมูล ยัดเข้าไป อ่าดูซิว่าข้อมูลเนี้ยมัน อ่าเก็บข้อมูลตามตามค่าที่เราได้ก็คือ product ไอ ดี อะไร แล้วก็ current count ตอนได้กี่ชิ้น หลังจากนั้น button mark done อันนี้ก็จะเป็น method หนึ่งซึ่ง method เนี้ยก็คือเอ่อมันจะอยู่ในนั่นแหละ พอเรากด process ไปปุ๊บ มันก็จะ done ขึ้นตรงนี้ หรือ นี่ มันก็จะ done สามารถกด done ได้ ถ้าสมมติเรากด start ไปมันก็จะกด กด start ไป แล้วก็สามารถ สมมติมันทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ mark is done อ่ะก็จะ finish อ่ะถ้าเรากดเริ่มปุ๊บจะผลิตได้หนึ่งร้อยชิ้นอ่าหนึ่งทับหนึ่งร้อยอ่ะที่สอง ไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยว เอ่อ กดเซต ให้มันง่าย ให้เป็นห้าละกัน ใช้ quality เป็นห้าชิ้นจะได้เร็วๆไปสองชิ้น สามชิ้น แล้วก็อันสุดท้ายจะหยุด อ่า หยุดเสร็จปุ๊บก็จะบันทึก บันทึกยอดผลิต เป็นดันแหละ โอเค สกาด้าก็ ไม่มีอะไรมันมันเป็นเอ่อ เป็น lib ของตัวนี้ Guardio มันเป็น lib ที่ใช้ได้ในเฉพาะเอ่อ kernel จะใช้ lib เอ่อตัวอื่นก็ได้ ก็ไม่มีอะไรตัวนี้ก็เป็น interface แล้วก็ทำงานเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย สร้างแล้วก็ launch ตัวนี้ออกมา กด launch ก็จะ run อ่าโอเค